สวัสดีครับ ทีเด็ดบอลเต็ง BETSAND ครับ โปรแกรมฟุตบอลวันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายนเวลาตี 2:45 นาทีครับ ในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นการเจอกันของ 2 ทีมยักษ์ใหญ่แห่งทัพกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับ โดยทีมอันดับที่ 2 ของตารางอย่างทัพมาลายยูเวนตุสเปิดรังยูเวนตุสสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงของตารางอย่างทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับ สำหรับนักลงทุนนะครับ ต้องการความมั่นใจราคาน้ำดีๆ @betsand ครับ betsand หรือว่าเข้าเว็บได้ที่ www.betsand.com ครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมวิเคราะห์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ โดยสถิติการเจอกัน 5 ครั้งหลังสุดเป็นทางด้านทัพม้าลายที่ทำได้ดีกว่าหลังเก็บชัยได้ 2 เสมอ 2 และแพ้ไป 1 ครับ สถิติ 5 เกมหลังของทีมเจ้าบ้านอย่างทีมทัพม้าลายยูเวนตุสครับผลงานถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมครับหลังเก็บชัยมาได้ทั้งหมด ส่วนผลงานในบ้านก็ทำได้ดีไม่แพ้กันครับส่วนผลงานในบ้านก็ทำได้ดีไม่แพ้กันครับเก็บชัยไปได้ 5 เกมติดเช่นเดียวกันครับเกมนี้ในการนำทัพมัสซิมิลิโนกันเลกีครับจะพาทัพม้าลายมาในแผน 3-5-2 โดยจะมีบอยเซียสเซตนี่รับหน้าที่เฝ้าเสา เกียวสัน เบเมอร์ บัญชาเกมรับ มานูเอล โลกาเตลลี่ กับอาเดียง บาริโอ คุมเกมแดนกลาง และทีเด็ดเกมรุกจะเป็นทางด้านเฟเดกิโอ ซีซ่า กับมอยเซคีนครับ ส่วนผลงาน 5 เกมหลังของทีมเยือนอย่างทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานฟอร์มโดยรวมถือว่าทำได้ดีไม่แพ้กันครับ หลัง 5 เกมพวกเขาก็เก็บชัยไปได้ทั้งหมด ส่วนเกมนอกบ้าน 5 เกมก็ทำได้ดีไม่แพ้กันหลังเก็บชัยไปได้ทั้งหมดเช่นเดียวกันครับ เกมนี้โดยการนำทัพของซิโมเนเน่ อินตากี้จะพาทัพงูใหญ่มาในแผน 3-5-2 เช่นเดียวกันครับ โดยจะมียานซอมเมอร์รับหน้าที่เฝ้าเสา สเตฟานเดอไฟบัญชาเกมรับเฮนริกมัตคีทยานคุมเกมแดนกลางกับนิโคโลบาเลล่าส่วนทีเด็ดในแดนหน้าจะเป็นทางด้านมาคัสตูรามกับเลาตาโนมาติเนสครับเกมนี้เปิดเลทราคามาที่ทีมเยือนอย่างทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานต่อเจ้าบ้านมาลายยูเวนตุสอยู่ที่ราคาปอปอครับทั้งคู่ถือว่าผลงานทำได้ดีกันจาก 5 นัดที่ลงเล่นบวกกับขุมกำลังโดยรวมของทั้ง2ทีมอยู่ในระดับที่สูสีกันสถิติการพบเจอกัน 5 นัดหลังสุดจะเป็นการเสมอกันถึง 2 เกมนัดนี้มีโอกาสจบสกอร์เสมอค่อนข้างสูงเพราะทีมเยือนอย่างทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานบุกยันเสมอได้ก็เป็นผลดีกับพวกเขาส่วนเจ้าบ้านก็คงเล่นแบบรัดกุมพอสมควรหากเน้นเกมบุกพลาดขึ้นมาแต้มที่ตามหลังอยู่ก็จะห่างออกไปเรื่อยๆครับเกมนี้ฟันธงว่ากินกันไม่ลงจบเสมอทั้งคู่แบ่งแต้มกันไปครับเห็นต่างอย่างไรคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าวิเคราะห์โดนใจกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ